ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
ปากซอยลาซานสามสิบเอ็ดค่ะ
เอ่อร้านเราเนี่ยฮะสูตรนี้ครับทำมานานสักกี่ปีแล้วครับ
สูตรนี้เป็นสูตรที่สืบทอดกันมานาน ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
อ่ายี่สิบปีแล้วนะเมนูแนะนำคือ
เมนูแนะนำจะเป็นบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำมะนาวสดทานคู่กับหนังปลากรอบค่ะ
อ๋อแล้วนั่นล่ะครับ
อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟยำแห้งค่ะ
ครับผมต่อด้วย
ต่อด้วยบะหมี่ต้มยำมะนาวบะหมี่ต้มยำแห้งค่ะทานคู่กับเกี๊ยวกรอบค่ะ
อ่าฮะ โอเคถัดมาคือ
บะ เป็นน้ำซุปค่ะ เราจะทานเปล่าๆก็ได้หรือจะทานคู่กับบะหมี่ยำแห้งก็ได้ค่ะ
อ๋อก็คือเล้งใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะเป็นซุปเล้ง
โอเค และที่พลาดไม่ได้คือ
พลาดไม่ได้ก็คือเส้นปลาเย็นตาโฟต้มยำมะนาวสดค่ะ
และถ้ามา
ถ้ามาที่ซอยลาซานสามสิบเอ็ดอย่าลืมแวะร้านแจ๊สเย็นตาโฟครัว
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ